พวกเธอได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่เห็นได้ยินอะไรเลยนะ
แพรไหมจะไปไหนรอฉันด้วย
นี่พวกเราเดินเข้ามาไกลแล้วนะ ฉันว่าเรากลับกันเถอะ
ใช่แพรไหมฉันว่าพวกเราหลงทางกันแล้วแหละ ทุกคนใจเย็นๆก่อน ฉันว่าเราไม่ได้เดินมาไกลมากนะ ตรงเนี้ยเรายังไม่ได้เลี้ยวมาเลย ตายแล้วโทรศัพท์ฉันไม่มีสัญญาณเลย
ของฉันก็ไม่มีเหมือนกัน
งั้นเราเดินกลับทางเดิมไหม
แต่ทางกลับมันเหมือนกันหมดเลยนะ
หลงป่า พวกเราหลงป่ากันเหรอ เป้ยเป้ยใจเย็นๆ พวกเราใจเย็นๆ เงียบๆ ฟังเสียง ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม
ไม่ ฉันไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
แพรไหมไปไหนรอฉันด้วย